ชมหน้าลูกชายทั้งสองของตั๊กแตน ชลดาเข้าพิธีบวชอย่างอบอุ่นค่ะ ต้องบอกว่ากับล่าสุดนี้นะคะ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ ลูกชายบุญธรรมทั้งสองคนที่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆ ล่าสุดทั้งสองคนก้าวเข้าสู่พิธีบวชเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รอยยิ้มของคนในครอบครัวที่ร่วมบุญกันนั้น อบอุ่นและเต็มไปด้วยความสุขที่เหลือล้นค่ะ โดยตั๊กแตนได้ออกมาโพสต์ภาพและข้อความผ่านทาง Facebook วันแห่งความปลื้มปิติของครอบครัวเรา อิ่มเอม อิ่มใจ อิ่มบุญกันทั่วหน้า บวชพระใหม่ลูกชายของแตน อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ #งานบวชลูกชายตั๊กแตน ชลดา ทางทีมงานต้องขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ